สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน VIP สุดหรูครับ Toyota Camry นะครับปี 2012 เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับชุดแต่งรอบคันสีสวยเต็มสีเทาดำสีนี้หายากครับแล้วก็แม็กยางเพิ่งลงให้ใหม่ครับเอาไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตรดูแลดีมากๆนะครับดูแลศูนย์ครับใครสนใจนะครับคันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับเบาะคู่หน้าพนักพิงปรับไฟฟ้าครับตกแต่งลายไม้พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับรถสวยทรงหรูดูดีมีระดับนะครับได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ากว้างขวางนั่งสบายที่สำคัญคือ Camry ทนและก็ใช้งานได้สบายใจครับอะไหล่หาได้สบายมากๆนะครับดูแลก็ง่ายไม่จุกจิกนะครับรุ่นนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้เคยมีประวัติแตะด้านขวามานะครับมีชนมีแตะด้านขวานะครับไม่ใช่ชนหนักนะครับแตะก็คือเอามาเก็บงานเก็บสีปกตินะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับแจ้งตรงไม่มีหมกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสวยเต็มสภาพงามสุดๆนะครับได้แม็กใหม่ยางใหม่เอาไปใช้งานได้เลยครับรถสวยสภาพดีนะครับ ผ่อน 6,500 โดยประมาณนะครับสำหรับ Camry ถือว่าผ่อนสุดชิลนะครับได้ความหรูหราได้ความสะดวกสบาย นี่เลยครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับอาจจะมีทรงหล่อๆมานะครับแต่ไม่ได้แต่งเครื่องไม่แต่งซิ่งนะครับเปลี่ยนล้อกับแม็กมาให้นะครับแจ่มๆเลยครับสีนี้บอกเลยว่าจำจริงๆสวยนอกในงามขับหรูดูดีมีระดับก็ต้อง Camry นี่แหละครับสวยมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับกล้าการันตีเลยครับว่าไมล์แท้แน่นอน 130,000 กิโลเมตรโดยประมาณเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับนี่ครับไมล์แท้นะครับ 133,000 กิโลเมตรนะครับใครกำลังหาสุดหรู Camry นะครับได้สภาพนะครับราคาก็น่าสนใจมากๆครับ 289,000 บาทนะครับแจ้งตรงไม่มีหมกนะครับใครถูกใจเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีมีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรถสวยรถหรูก็ต้องเป็นตระกูลนี้ครับ Camry ครับทนอึดใช้ง่ายดูแลสบายหายห่วงครับเรื่อง Camry นะครับรับรองว่าอู่เยอะมากๆทั้งอู่นอกอู่ในทนมากๆครับฝากไว้ด้วย